ข่าวชุมชนบ้านฉาง สนับสนุนโดย วงพาณิชย์ค้าของเก่า 089-754-8284 081-458-2825 อัชราบิวตี้ช็อป 087-790-2229 038-695-121
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ทีมข่าวชุมชนบ้านฉางก็จะพาท่านผู้ชม ไปรับชมภาพกิจกรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งก็คือ วันเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2556 ณ วัดบ้านฉาง ไปรับชมพร้อมกับทีมข่าวภาคสนามกันเลยค่ะ
ครับผมก็รับช่วงต่อน้องแพรวนะครับปริชัด พ่องเศษนะครับ ก็ส่งภาพบรรยากาศมาให้กับผมนะครับ ที่จะ พาท่านผู้ชมมารับชมภาพกิจกรรมนะครับ บรรยากาศภาพกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนชาวบ้านฉางนะครับ ได้ร่วมกันนะครับทำบุญในเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีนี้นะครับณศาลาการเรียน ของวัดบ้านฉางนะครับ ไปกันเลยครับ
วันทามิ พุทธัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิ ธัมมัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิ สังฆัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิ อาราเม พัทธสีมายัง โพธิรุกขัง เจติยัง สัพพ
2 วันที่ผ่านมานี้ก็เป็น 2 วันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานเป็นวันอาสาฬหบูชา และวันนี้นะครับในวันเข้าพรรษานะครับ แล้วได้เห็นภาพที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยนะครับ ได้ร่วมกันนะสืบสานประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนชาวไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจครับที่2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะประชาชนเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ ก็หรือว่า บุคคลทั่วๆไปที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้เข้ามาร่วมกิจกรรม ในวัดของเราเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมให้ยั่งยืนนะครับ สิ่งนี้เนี่ยผมมองเห็นว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าจะหล่อหลอมจิตใจ ของ เยาวชนด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ พี่น้องชาวอำเภอบ้านฉางนะครับได้ต้อนรับคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆในพื้นที่ของเราแล้วก็เข้ามาดูแลพุทธศาสนาในพื้นที่ของเรานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะว่าเข้ามาอยู่ในพื้นที่เราแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับพวกเรารวมทั้งคนพื้นที่ด้วยนะครับที่มองเห็นวันสำคัญแบบนี้เราช่วยกันรักษาประเพณีนี้ไว้ยั่งยืนตลอดไปครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं।
นี่ก็คือภาพที่สวยงามนะครับที่พุทธศาสนิกชนชาวบ้านฉางได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมานะครับหรือวันนี้นะครับในวันเข้าพรรษาเดี๋ยวเราก็ไปพบกับน้องเฟิร์นปริชัดป้องเศษกันต่อไปนะครับ
ค่ะและที่ท่านผู้ชมรับชมไปนะคะ นั่นก็คือภาพบรรยากาศที่พุทธศาสนิกชนชาวบ้านฉาง และพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะ ต่างร่วมกันเข้าวัดปฏิบัติธรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันอย่างเนืองแน่น ท้ายนี้นะคะ หากท่านผู้ชมอยากจะติดตามรับชมข่าวชุมชนบ้านฉาง ก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ YouTube โดยการพิมพ์คำว่า ข่าวชุมชนบ้านฉาง หรือทางเคเบิลทีวีระยองนะคะ ก็สามารถรับชมได้ที่ระยอง Channel 2 ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็สามารถกดไลค์แฟนเพจ Facebook ได้ที่ข่าวชุมชนบ้านฉาง ดิฉันปริชัดป้องเศษและทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง ก็ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับกิจกรรมดีๆของชุมชนบ้านฉาง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ